Financial Wisdom How to บริหารจัดการหนี้ฉบับคนสร้างตัว เรื่องฝ่ายคุ้มครองและตรวจสอบบริการทางการเงิน เรียบเรียงกองบรรณาธิการ ภาพผู้หญิงผู้ชาย 4 คนกำลังนั่งทำงานรวมกันที่โต๊ะประชุม คน Gen Y ที่อายุอยู่ในช่วง 25-43 ปี ถือเป็นกลุ่มความหวังของเศรษฐกิจไทย ด้วยอายุที่ยังน้อย จึงเป็นคนกลุ่มหลักที่จะต้องขับเคลื่อนเศรษฐกิจไทยในอีก 2-3 ทศวรรษข้างหน้า แต่ในขณะเดียวกัน คน Gen Y ก็มีเรื่องที่ต้องกังวลหลายอย่าง จากการคำนวณสัดส่วนหนี้ต่อรายได้ โดยใช้ข้อมูลจากเครดิตบูโร และผลสำรวจภาวะการทำงานของประชากรไทย ชี้ให้เห็นว่าในปี 2566 คน Gen Y มีหนี้คิดเป็น 2.44 เท่าของรายได้ สูงที่สุดเมื่อเทียบกับช่วงอายุอื่น แน่นอนว่าการมีหนี้ไม่ใช่เรื่องผิด แต่หนี้ที่เพิ่มขึ้นสูงอย่างรวดเร็วของคนไทย เป็นเรื่องที่น่าเป็นห่วง และเป็นความเสี่ยงทั้งต่อการเติบโต และเสถียรภาพทางเศรษฐกิจการเงิน ฉะนั้นการมีหนี้อย่างสมเหตุสมผล สมควรแก่ความจำเป็น จึงเป็นเรื่องสำคัญอย่างยิ่ง โดยเฉพาะในวัยสร้างเนื้อสร้างตัวอย่างคน Gen Y เพราะนอกจากจะไม่ทำให้ทุกข์แล้ว ยังจะช่วยให้ใช้ชีวิตได้อย่างราบรื่นและคล่องตัวมากขึ้นด้วย ในบทความนี้เราจึงมีคำแนะนำง่ายๆ มาให้สำหรับคนที่กำลังสร้างเนื้อสร้างตัว หรือคนที่กำลังเผชิญกับปัญหาหนี้ เพื่อให้สามารถนำไปใช้ในการบริหารจัดการหนี้ได้อย่างเหมาะสมมากขึ้น ต่อไปนี้คือคำถามยอดฮิตที่คน Gen Y สนใจสอบถามมากที่สุด พร้อมคำตอบจาก Fin Trainers ของโครงการ Fin D Happy Life ที่อาจเป็นประโยชน์ในการตัดสินใจด้านการเงินของผู้อ่าน บ้านหรือรถ ปัญหาคลาสสิกของคนกำลังสร้างตัว คำถาม บ้านกับรถควรกู้เงินมาซื้ออะไรก่อนดี คำตอบ ไม่มีสูตรสำเร็จตายตัว ขึ้นอยู่กับความจำเป็นของแต่ละคน โดยควรตัดสินใจเลือกจากสถานการณ์ที่ตัวเองกำลังเผชิญอยู่ โดยเฉพาะการประเมินว่าหนี้ก้อนนี้จะเป็นสิ่งจำเป็นหรือเป็นภาระ ตลอดจนชั่งน้ำหนักทั้งด้านบวกและด้านลบอย่างรอบด้าน เช่น การได้มีทรัพย์สินเป็นของตัวเอง ค่าใช้จ่ายที่นอกเหนือจากค่างวด อาทิ ค่าบำรุงรักษาบ้านและรถ ค่าส่วนกลาง ค่าที่จอดรถ ในกรณีที่ประเมินแล้วคิดว่าทั้งบ้านและรถมีความจำเป็นเหมือนกันหรือเท่าๆกัน ขอแนะนำให้มีบ้านก่อน เพราะบ้านเป็นสินทรัพย์ที่จะช่วยสร้างความมั่นคงให้ชีวิต และส่วนใหญ่มูลค่าจะเพิ่มสูงขึ้นในอนาคต ซึ่งตรงกันข้ามกับรถที่มีมูลค่าจะลดลงเรื่อยๆตามการใช้งาน คนรุ่นไหนมีหนี้ต่อรายได้มากที่สุด สัดส่วนหนี้ต่อรายได้ ภาพการ์ตูน แสดงคนแต่ละรุ่น ตั้งแต่ Gen Z จนถึง Silent Gen 4 อายุ 20-24 ปี สัดส่วนหนี้ต่อรายได้ 1.14 เท่า Gen Y อายุ 25-43 ปี สัดส่วนหนี้ต่อรายได้ 2.44 เท่า Gen X อายุ 44-57 ปี สัดส่วนหนี้ต่อรายได้ 2.31 เท่า Baby Boomers อายุ 58-77 ปี สัดส่วนหนี้ต่อรายได้ 2.30 เท่า และ Silent อายุ 78 ปีขึ้นไป สัดส่วนหนี้ต่อรายได้ 2.35 เท่า คำถาม อยากหมดหนี้บ้านเร็วๆ ควรโปะค่างวดเพิ่มยังไงดี คำตอบ สำหรับคนที่อยากจะเคลียร์จบหนี้บ้านให้เร็วขึ้น ขอแนะนำว่าเมื่อวันที่ต้องจ่ายค่างวดมาถึง ให้จ่ายเงินโปะเพิ่มจากค่างวดปกติได้เลย ซึ่งถ้าโปะตรงวันกำหนดชำระของแต่ละงวด เงินที่เราจ่ายเพิ่มจะถูกนำไปตัดเงินต้นเต็มๆ แต่สำหรับคนที่มาจ่ายค่างวดเพิ่มหลังจากวันที่กำหนดชำระไปแล้ว เงินที่จ่ายเพิ่มจะถูกนำไปตัดดอกเบี้ยที่เกิดขึ้น ในช่วงหลังจากวันที่คำนวณดอกเบี้ยไปแล้ว ถึงวันที่ลูกค้านำเงินมาจ่าย และหากยังมีเงินเหลือจึงจะถูกนำไปตัดเงินต้น ขึ้นอยู่กับเงื่อนไขในสัญญาของลูกค้าแต่ละคน แต่ไม่ว่าจะโปะวันไหนก็ช่วยให้เราสามารถประหยัดดอกเบี้ยได้และหมดหนี้ไวขึ้นด้วย ภาพกราฟิกเปรียบเทียบการโปะค่างวดบ้าน ภาพแรก กรณีโปะพร้อมค่างวด จุด A เป็นวันครบกำหนดชำระงวดปัจจุบัน และจุด C เป็นวันครบกำหนดงวดถัดไป ณ จุด A วันครบกำหนดชำระ นำเงินมาโปะ 10,000 บาท ตัดเงินต้น 10,000 บาทเต็มๆ ภาพที่ 2 กรณีโปะระหว่างงวด จุด A เป็นวันครบกำหนดชำระงวดปัจจุบัน และจุด C เป็นวันครบกำหนดงวดถัดไป ระหว่างจุด A และจุด C มีจุด B ซึ่งเป็นวันที่นำเงินมาโปะ 10,000 บาท จากวันครบกำหนดชำระที่จุด A ถึงจุด B มีดอกเบี้ย 1,000 บาท ดังนั้น ณ จุด B วันที่นำเงินมาโปะ 10,000 บาท จะตัดดอกเบี้ย 1,000 บาท และตัดเงินต้น 9,000 บาท คำถาม การกู้เงินเกินจำนวนในการรีไฟแนนซ์บ้าน เพื่อนำมาใช้ปลดหนี้ตัวอื่น เป็นสิ่งที่สมควรหรือไม่ คำตอบ ขออธิบายเรื่องการรีไฟแนนซ์บ้านก่อนว่า จะช่วยให้ผู้กู้ได้ดอกเบี้ยบ้านที่ถูกลง แต่การที่จะรีไฟแนนซ์บ้าน เพื่อนำเงินมาชำระหนี้อื่นที่ดอกเบี้ยสูงกว่า จะคิดเรื่องดอกเบี้ยเพียงอย่างเดียวไม่ได้ ต้องคำนึงถึงค่าใช้จ่ายอื่นๆในการรีไฟแนนซ์แต่ละครั้งด้วย เช่น ค่าประเมินหลักทรัพย์ ค่าจดจำนอง ค่าอากรสแตมป์เพื่อจะได้เปรียบเทียบต้นทุนและความคุ้มค่ากับดอกเบี้ยที่ประหยัดได้อย่างรอบคอบ นอกจากนี้ควรนึกถึงทางเลือกอื่นๆ นอกจากการรีไฟแนนซ์ด้วย เพราะเดี๋ยวนี้ธนาคารบางแห่งมีการให้วงเงินสินเชื่ออเนกประสงค์เพิ่ม เพื่อนำไปใช้ปิดหนี้ประเภทอื่นๆได้ด้วย แต่ผู้กู้จำเป็นต้องพิจารณาเงื่อนไขอัตราดอกเบี้ยที่อาจจะแพงกว่าเดิม และความสามารถในการชำระหนี้ของตนเอง เพื่อวิเคราะห์ความคุ้มค่าและประกอบการตัดสินใจ คน Gen Y เป็นหนี้จากอะไร ภาพการ์ตูนมีภาพผู้ชาย รถยนต์ กระเป๋าสตางค์ บ้าน และบัตรเครดิต คนอายุ 31 ปี มีสินเชื่อรถมากที่สุด มูลค่าหนี้เฉลี่ยต่อราย 196,280 บาท คนอายุ 32 ปี มีสินเชื่อส่วนบุคคลมากที่สุด มูลหนี้เฉลี่ยต่อราย 472,443 บาท คนอายุ 41 ปี มีสินเชื่อบ้านมากที่สุด มูลหนี้เฉลี่ยต่อราย 18,217 บาท คนอายุ 43 ปี มีสินเชื่อบัตรเครดิตมากที่สุด มูลหนี้เฉลี่ยต่อราย 242,069 บาท ที่มา ฐานข้อมูลเครดิตบูโร ไตรมาส 3 ปี 2566 หนี้บัตรเครดิต ความสะดวกสบายที่ต้องระมัดระวัง คำถาม หากจะจ่ายแค่ขั้นต่ำของใบแจ้งยอดบัตรเครดิต ต้องระวังอะไรบ้าง คำตอบ การจ่ายขั้นต่ำตามใบแจ้งยอด อาจทำให้มีสภาพคล่องเหลือในมือ แต่หากเราจ่ายขั้นต่ำไปเรื่อยๆ ก็จะต้องเสียดอกเบี้ยมากขึ้น ลูกหนี้หลายคนไม่รู้ว่าการจ่ายขั้นต่ำต้องเสียดอกเบี้ย ในบางกรณีอาจถึงขั้นดอกเบี้ยท่วมต้น กลายเป็นหนี้เรื้อรังหลายปี ดังนั้นควรหลีกเลี่ยงการจ่ายแค่ขั้นต่ำหากไม่จำเป็น และเพื่อให้ได้รับประโยชน์จากการใช้บัตรเครดิตสูงสุด ก็ควรจ่ายเต็มจำนวนและจ่ายตรงเวลา หรือจ่ายให้ได้มากที่สุดและมากกว่าขั้นต่ำ เพื่อให้เสียดอกเบี้ยน้อยกว่าการจ่ายขั้นต่ำ ตัวอย่าง บัตรเครดิตใบหนึ่งมียอดหนี้คงค้าง 30,000 บาท ถ้าจ่ายขั้นต่ำที่ 10% ของยอดหนี้คงค้างในแต่ละงวด จะใช้เวลากว่า 3 ปี จึงจะจ่ายหนี้หมด โดยต้องจ่ายดอกเบี้ยรวมประมาณ 4,244 บาท แต่หากจ่ายมากกว่าขั้นต่ำไว้ เช่น จ่าย 50% ของยอดหนี้คงค้างในแต่ละงวด จะใช้เวลาเพียง 9 เดือน และจ่ายดอกเบี้ยรวมประมาณ 851 บาท ก็จะปิดหนี้ก้อนนี้ได้สำเร็จ คำถาม ถ้าเป็นหนี้เสียบัตรเครดิตควรแก้ปัญหาอย่างไร คำตอบ ถ้าเป็นหนี้เสียบัตรเครดิต ควรรีบติดต่อผู้ออกบัตรเพื่อขอปรับโครงสร้างหนี้ เช่น เปลี่ยนประเภทหนี้ จ่ายปิดจบหนี้ด้วยเงินก้อน และขอส่วนลดหนี้ หรือที่เรียกว่าแฮร์คัต และเจ้าหนี้เองก็มีมาตรการให้ความช่วยเหลือรองรับอยู่แล้ว แต่จะใช้วิธีไหนก็ขึ้นอยู่กับความสามารถในการผ่อนชำระของลูกหนี้ และการพิจารณาของเจ้าหนี้ นอกจากนี้ลูกหนี้ยังสามารถสมัครเข้าร่วมโครงการคลินิกแก้หนี้ by SAM บริษัทบริหารสินทรัพย์สุขุมวิทจำกัด เพื่อให้มีคนกลางที่จะช่วยแก้ไขปัญหาหนี้เสียให้เราได้อีกทาง ศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.clinickaeni.com หรือโทร 1443 คำถาม เป็นหนี้เสียบัตรเครดิต มีโอกาสถูกยึดบ้านได้หรือไม่ คำตอบ เป็นหนี้เสียบัตรเครดิตอาจถูกยึดบ้านได้ หากเจ้าหนี้ติดตามทวงถามหนี้แล้ว แต่ไม่ได้รับชำระหนี้คืน เพราะเจ้าหนี้มีสิทธิ์ฟ้องร้องดำเนินคดีตามกฎหมาย และหากยังไม่ได้รับชำระหนี้ตามคำพิพากษา เจ้าหนี้จะส่งบังคับคดีให้ยึดทรัพย์ และนำทรัพย์สินของลูกหนี้ เช่น บ้าน ที่ดิน ออกขายทอดตลาด เพื่อชดใช้ยอดหนี้คงเหลือ เริ่มจ่ายหนี้ไม่ไหว ปัญหาที่ต้องเร่งแก้ไขก่อนที่จะสายเกินไป คำถาม ควรกู้เงินจากแหล่งเงินกู้หนึ่งมาจ่ายอีกที่หนึ่งเพื่อรักษาเครดิตไหม คำตอบ การกู้เงินที่คิดดอกเบี้ยแพงกว่ามาจ่ายหนี้ที่มีอยู่ เพราะไม่อยากเสียเครดิตเป็นสิ่งที่ไม่ควรทำ เพราะอาจทำให้ต้องเข้าสู่วังวนหนี้ไม่จบสิ้น และมีปัญหาหนักกว่าเดิม เพราะภาระดอกเบี้ยสูงขึ้น คำแนะนำคือควรลองไปคุยกับเจ้าหนี้เพื่อแก้ปัญหาด้วยวิธีอื่นแทน เช่น ขอลดดอกเบี้ยหรือแปลงหนี้บัตรเป็นสินเชื่อระยะยาว แต่หากจะกู้เงินที่มีดอกเบี้ยต่ำกว่า เพื่อปิดหนี้ที่มีดอกเบี้ยสูงกว่า อย่างหนี้นอกระบบ แนะนำให้ทำได้ คำถาม อยากปรับโครงสร้างหนี้ต้องทำอย่างไร คำตอบ 3 ขั้นตอนสำหรับคนที่จ่ายหนี้ไม่ไหว และต้องการปรับโครงสร้างหนี้มีดังนี้ 1. สำรวจสถานการณ์ทางการเงินของตนเอง ตรวจสอบรายรับรายจ่ายในปัจจุบันและอนาคต เพื่อประเมินเงินคงเหลือในมือสำหรับใช้จ่าย และเก็บออมเพื่อเป้าหมายต่างๆในชีวิต 2. เลือกวิธีปรับโครงสร้างหนี้ที่เหมาะสมกับสถานการณ์ทางการเงิน แต่ไม่ว่าจะเลือกวิธีไหน ต้องแน่ใจว่าจ่ายไหว 3. จัดเตรียมข้อมูลและเอกสารที่จำเป็นในการเจรจาให้ครบถ้วน เช่น สัญญาเงินกู้เดิม เอกสารแสดงเงินเดือน ถ้ายิ่งเจรจาเร็ว ทางออกยิ่งเยอะ จบปัญหาได้ง่าย และเร็วกว่าการทิ้งคาราคาซังไปเรื่อยๆ คำถาม ถ้าเจ้าหน้าที่สถาบันการเงิน เสนอแผนปรับปรุงโครงสร้างหนี้ แต่ลูกหนี้รู้สึกว่าผ่อนไม่ไหว ควรทำอย่างไร คำตอบ ลองเจรจากับเจ้าหนี้อีกครั้ง และทำหนังสือขอปรับปรุงโครงสร้างหนี้ พร้อมแนบแผนการชำระหนี้ที่คิดว่าทำได้จริง เพื่อส่งไปที่กรรมการผู้จัดการของสถาบันการเงินนั้นพิจารณา จำไว้ว่า อย่าตกลงทำสัญญาปรับโครงสร้างหนี้กับเจ้าหนี้ ถ้าประเมินตัวเองแล้วเห็นว่าจะจ่ายไม่ไหว ตามจำนวนเงินที่เจ้าหนี้เสนอมา คำถามและคำตอบเหล่านี้เป็นเพียงข้อแนะนำเบื้องต้นเท่านั้นหากใครต้องการแก้หนี้สามารถศึกษา 3 ช่องทางที่ธนาคารแห่งประเทศไทยจัดไว้เพื่อช่วยเหลือลูกหนี้ในสถานการณ์ที่ต่างกัน ทั้งคลินิกแก้หนี้ ทางด่วนแก้หนี้ และหมอหนี้เพื่อประชาชน ภาพ QR Code สแกนเพื่ออ่านบทความ มัดรวม 3 ช่องทางให้คำปรึกษาแก้ปัญหาหนี้ การเดินทางกว่า 5 ปีของโครงการฟินดี Happy Life ฟินดี Happy Life ตั้งแต่ปี 2562 ที่ได้ดำเนินโครงการฟินดี Happy Life มานั้น ธนาคารแห่งประเทศไทยได้เป็นพี่เลี้ยง และฝึกอบรมเพื่อเสริมสร้างความรู้ ทัศนคติ และพฤติกรรมทางการเงินที่ดีให้แก่ตัวแทน คนวัยทำงาน จากหน่วยงานต่างๆ ไปแล้วถึง 360 แห่ง อีกทั้งได้สร้างวิทยากรหรือที่เรียกว่า ฟินเทรนเนอร์กว่า 2,000 คน ซึ่งสามารถนำความรู้ทางการเงินต่างๆ ที่ได้รับไปขยายผลต่อไปอย่างเพื่อนร่วมงานในที่ทำงาน เพื่อใช้บริหารจัดการเงินในชีวิตประจำวันได้ ไม่ว่าจะเป็นการตรวจสุขภาพการเงิน การวางแผนการเงิน การออมและการลงทุน การบริหารจัดการหนี้ ไปจนถึงเรื่องภัยทางการเงิน ล่าสุดเมื่อวันที่ 2 เมษายน 2567 ที่ผ่านมา ธนาคารแห่งประเทศไทยได้จัดให้มีพิธีมอบรางวัลให้แก่หน่วยงานที่เข้าร่วมโครงการในปี 2565 ถึง 2566 ของภาคกลาง ภาคตะวันออก และภาคตะวันตก ซึ่งได้ส่งต่อความรู้ทางการเงิน และจัดกิจกรรมภายในหน่วยงาน เป็นไปตามเกณฑ์ที่ธนาคารแห่งประเทศไทยกำหนดจำนวน 68 แห่ง แบ่งเป็นหน่วยงานภาครัฐ 20 แห่ง และเอกชน 48 แห่งสำหรับผู้ที่สนใจสามารถศึกษาความรู้ทางการเงินสำหรับคนวัยทำงานเพิ่มเติม โดยสแกน QR Code ด้านล่าง ภาพ QR Code สแกนเพื่ออ่านบทความ โครงการฟินดี Happy Life ภาพบรรยากาศในการอบรม มีคนนั่งอยู่ที่โต๊ะประชุม ฟังผู้บรรยายที่ยืนบรรยายอยู่หน้าห้อง